การสาธิตและประเมินพัฒนาการเด็ก Denver II ด้านการบอกสีได้ 4 สี อุปกรณ์ที่ใช้ทดสอบคือ สีไม้ระบายสี 4 สีได้แก่ สีแดง สีน้ำเงิน สีเขียว และสีเหลือง ข้อมูลผู้ถูกประเมิน น้องว่านใส เกิดเมื่อวันที่ 20 มีนาคม พุทธศักราช 2565 วัตถุประสงค์ของการทดสอบ เพื่อประเมินความสามารถทางภาษารับรู้ และการพูดของเด็กว่าสามารถระบุชื่อสีพื้นฐานได้หรือไม่ แสดงถึงการรู้คำศัพท์ และการจับคู่คำกับสิ่งที่เห็นได้ถูกต้อง วิธีการคำนวณอายุเด็กทำได้โดยใช้วันที่ประเมินลบด้วยวันเดือนปีเกิดของเด็ก โดยผลลัพธ์จะออกมาเป็นปี เดือน และวัน น้องว่านใสเกิดเมื่อวันที่ 20 มีนาคม 2565 และเราประเมินวันที่ 15 ตุลาคม 2568 เริ่มจากส่วนของวันก่อนนะครับ วันที่ 15 ลบวันที่ 20 จะติดลบ 5 วัน เราจึงยืมเดือนตุลาคมมา 1 เดือน โดยนับเป็น 30 วัน แล้วนำ 30 มาบวกกับ 15 จะได้ 45 วัน จากนั้นลบกับ 20 จะได้ 25 วันครับ ต่อมาเป็นส่วนของเดือนนะครับ เมื่อเดือนตุลาคมถูกยืมไป 1 เดือน จึงเหลือเป็นเดือนกันยายน เอาเดือนกันยายนซึ่งเป็นเลข 9 ลบเดือนมีนาคมซึ่งเป็นเดือนที่ 3 จะได้ 6 เดือนครับ สุดท้ายคือส่วนของปี ปี 2568 ลบปี 2565 ได้ 3 ปี ดังนั้นน้องว่านใสอายุ 3 ปี 6 เดือน 25 วันในวันที่ประเมินครับ ขั้นตอนการประเมิน 1. จัดเตรียมสีไม้ วางเรียงให้เห็นชัด 2. เรียกความสนใจของเด็กด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เช่น หนูดูนี่สิ สีอะไรเอ่ย 3. ชี้ทีละสีแล้วถามว่า นี่สีอะไร ให้เด็กตอบด้วยคำพูดของตนเอง 4. ให้โอกาสตอบแต่ละสีเพียงหนึ่งครั้ง และจะไม่บอกเฉลยก่อนครบทุกสี 5. บันทึกคำตอบว่าตอบถูกกี่สี และประเมินผล
สวัสดีครับ น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อว่านใสค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้ว
3 ปีค่ะ
วันนี้พี่จะมีสีสี่สีให้น้องทายนะ ให้น้องตอบว่าอันนี้คือสีอะไร แต่พี่จะไม่เฉลยก่อนนะ ต้องตอบให้ถูกหมดก่อน อันนี้สีอะไร
สีน้ำเงิน
อันนี้ล่ะ
สีเหลือง
สีเหลืองใช่ไหม อันนี้ล่ะ
สีแดง
ใช่ไหมนะ ใช่ไหม
ใช่
แล้วอันนี้ล่ะ
สีเขียว
สีเขียว เก่งมากเลย ตอบถูกได้ทั้งหมดเลย เย้
ผลการประเมิน น้องว่านใสอายุ 3 ปี 6 เดือน 25 วัน ได้รับการประเมินพัฒนาการด้านภาษาพบว่า สามารถบอกชื่อสีได้ครบทั้ง 4 สี ซึ่งเป็นทักษะที่อยู่ในช่วงอายุ 3 ปีถึง 4 ปี 6 เดือน ตามแบบทดสอบ Denver II จึงถือว่าน้องว่านใสมีพัฒนาการด้านภาษาปกติตามวัย